กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Yulgang ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำเกี่ยวกับนะครับทางด้านของตัว ปานเป็นปานเสริมแล้วกันครับ ใครที่เพิ่งจะขึ้นเซนหนึ่งนะครับก็ จำเป็นที่จะต้องรู้จักกับปานเสริมตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาเรียนรู้กันก่อนเลยแล้วกันเนาะว่าปานเสริมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับผมอ่ะนะครับคือปานเสริมเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเป็นปานที่ เอาความสามารถของแต่ละปานของแต่ละอาชีพเนี่ยมารวมกันนะครับเอามารวมกันผสมกันแล้วก็ตัวนั้นจับใส่ตัวนี้ตัวนี้จับตัวนั้นได้นะครับอ่ะทีเนี้ย เรามาดูปานแรกเลยแล้วกันเนาะชื่อปานว่าฟ้ากำเนิดครับเพิ่มพลัง โจมตีเริ่มต้นเนี่ยบวก6นะครับอันนี้ตามข้อมูลเว็บนะครับตามข้อมูลเว็บ นะครับก็อาชีพที่สามารถใส่ได้ก็จะมีทั้งก็หลายอาชีพแล้วกันครับแต่มันจะมีอาชีพที่ใส่ไม่ได้ด้วยนะครับก็คืออาชีพกระบี่นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมกระบี่ถึงใส่ไม่ได้ นะครับมันก็จะ mark ไว้เนาะว่า อาชีพกระบี่กับฮารินไม่สามารถใส่ได้นะครับต่อมาครับผมเมคาเปลี่ยนทิศครับ เมคาเปลี่ยนทิศก็คล้ายๆกับตัวของทางด้านฟ้ากำเนิดนะครับฟ้ากำเนิดจะเป็นพลังโจมตีสูงสุดเมคาเปลี่ยนทิศจะเป็นพลังโจมตีต่ำสุดนะครับ เมคาเปลี่ยนทิศนะครับก็จะ ธนูเนี่ยไม่ใส่ไม่ได้ดาบใส่ไม่ได้ฮันกวางใส่ไม่ได้นักสู้ใส่ไม่ได้ นะครับผมต่อมาครับเปลี่ยนเส้นเอ็นครับจะเป็นปานที่เพิ่มพลังป้องกัน1หน่วย นะครับย้ำว่า1หน่วยนะครับไม่ใช่ 1% นะ1หน่วยครับ20แต้มก็20หน่วยครับ อาชีพที่ใส่ไม่ได้เนี่ยจะเป็นอาชีพทวนแล้วก็อาชีพพินนะครับที่ไม่สามารถใส่ได้ นะครับโสมหิมะหมื่นปีครับก็จะเป็นอาชีพที่เวลาปั๊มโสมเนี่ยเวลาที่เราอัพไปแล้วเนี่ยปั๊มโสมจะแรงขึ้น เช่นถ้าสมมุติว่า เอาง่ายๆเลยแล้วกันเนาะถ้าโสมตัวนั้นปั๊ม100มันจะเพิ่ม180เอ้ยมันจะเพิ่ม 80% ก็100ก็จะเพิ่มมาประมาณ180หน่วยนะครับก็อาชีพหมอใส่ไม่ได้ครับเพราะว่าหมอก็มีปานนี้อยู่ นะครับส่วนปานต่อมาครับสมานแผลต่ออายุครับก็จะคล้ายๆกับโสมหิมะหมื่นปีเลยก็คือ ปั๊มโสมหิมะเนี่ยปั๊มโสมแรงขึ้นส่วนสมานแผลปั๊มยาแรงขึ้นอาชีพทวนไม่สามารถใส่ได้และก็อาชีพหมัดนะครับต่อมาครับอายุวัฒนะนะครับก็จริงๆอายุวัฒนะเนี่ยมันก็จะเพิ่มเลือดเป็นหน่วยแล้วกันครับเป็นหน่วยเนาะก็คือ1แต้มก็เพิ่ม8นะครับก็20แต้มก็เพิ่ม160หน่วยนะอ่ะแล้วก็ธนูไม่สามารถใส่ได้ครับแล้วก็พินไม่สามารถใส่ได้ด้วยนะครับอ่ะต่อมาครับกระบี่ไร้คมครับก็เพิ่มอัตราการหลบหลีก 30% ถ้าอัพเต็มนะครับให้กับตัวของถ้าใครมีหลบหลีกอ่ะเช่น ธนูนะครับธนูก็ต้องการหลบหลีกเหมือนกันหรืออาชีพไหนที่แบบเอ้ยโดนตีแรงจังอยากหลบหลีกบ้างก็เพิ่มได้นะครับส่วนอาชีพที่ไม่สามารถใส่ได้จะเป็นกระบี่ครับนินจาฮารินฮันกวาง นะครับเพราะว่าเขามีปานนี้อยู่แล้วนะครับต่อมาครับวิญญาณสลายครับ อาชีพเนี้ยมันไอปานเนี่ยมันจะเฉพาะเท่านั้นก็คือจะเป็นหมอครับหมอเนี่ยมันใส่ได้แค่อาชีพเดียวนะครับหมอมีข้างนะครับนี่ครับคือปานข้างของหมอนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8ก็จะเป็นประมาณ8 ปาน นะครับที่เราจะต้องไปใส่นะครับแต่ว่า ทีเนี้ยมันก็จะแบ่งแยกย่อยว่ามันไม่จำเป็นต้องใส่ให้ครบ5ก็ได้นะครับอยู่ที่เราจะใส่ยังไงนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกตัวอย่างผมมีตัวอย่างแล้วกันเนาะเป็นเอาแบบแนวทางแล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ในเกมนะครับว่าอัพยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปที่อาชีพเลยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับก็ตัดมาในเกมนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นอาชีพพินครับ อาชีพพินเนี่ยถ้าเราเอาเมาส์มาชี้เนี่ย มันจะบอกว่าใส่แมคาเปลี่ยนที่ได้ฟ้ากำเนิดได้สมหิมะหมื่นปีสมานแผลต่อยุกระบี่ไร้คมได้ซึ่งมันจะใส่ได้แค่5ปาน นะครับพินเนี่ยผมให้มันเป็นสาย support ครับผมก็จะเอาแค่ปานเดียวก็คือ สมหิมะหมื่นปีนอกนั้นไม่ใส่ครับเพราะว่าเปลืองนะครับนี่นะครับปานเส้นหนึ่งก็ไม่ใส่ครับ เพราะว่ามันเพิ่มเป็น damage นะครับซึ่งเราเป็นสาย support อยู่แล้วเราไม่ต้องการ damage ครับเราต้องการปานออกบ่อย นะครับก็จะคลิกขวาใช้ไปเลยเนาะสำหรับอาชีพพินนะครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับอันนี้จบไปแล้วสำหรับอาชีพพินนะครับเดี๋ยวเราไปดูอาชีพต่อไปกันดีกว่า โอเคครับทุกคนนะครับต่อมาจะเป็นอาชีพทวนนะครับ ทวนนะครับก็ ปานเขาเนี่ยหลักๆจะเป็นปานคลั่งนะครับแล้วก็ทวนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับทวนเขาจะเน้นไปที่ damage แล้วก็เลือดเป็นหลักนะครับโสมหิมะหมื่นปีไม่ต้องใช้นะครับซึ่ง ก็จะใส่ฟ้ากำเนิดครับใส่เมคาเปลี่ยนทิศนะครับแล้วก็ใส่เป็นอายุวัฒนะแค่นี้พอนะครับ ถ้าเป็นผมเล่นเนี่ยแค่นี้พอนะครับแล้วก็ ใส่ไร้พ่ายศัตรูด้วย นะครับทวนใส่อายุวัฒนะเพิ่มเลือดใส่เมคาเปลี่ยนทิศกับฟ้ากำเนิดเพิ่มพลังโจมตี นะครับประมาณนี้จบไปแล้วครับสำหรับอาชีพทวนนะครับ โอเคครับต่อมานะครับจะเป็นหมอฮิลแล้วกันเนาะ นะครับจริงๆหมอฮิลเนี่ยมัน จริงๆมันไม่จำเป็นต้องไปใช้อะไรเยอะนะครับ ตัวฟ้ากำเนิดเองเมคาเปลี่ยนทิศเองเปลี่ยนเส้นเอ็นอะไรไม่ต้องใช้สมานแผลก็ไม่ต้องใช้ครับ แต่หลังๆมาเนี่ยพอหมอผมโดนตีครับผมก็เลยลองใส่เป็นวิญญาณสลายดู นะครับก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่าเวลามันโดนตีมันติดข้างครับแล้วก็พอมันข้างเสร็จมันก็จะมีเลือดเยอะป้องกันเยอะนะครับก็ ใครที่โดนหมอใครที่โดน monster ตีแล้วกันครับก็วิญญาณสลายก็เป็นอีกปานหนึ่งที่ save หมอได้ นะครับเพราะว่าปานตัวนี้มันจะทำให้เวลาที่หมอโดนตีเนี่ยบังคับโกรธนะครับแล้วก็จะ combo กับปานเกาะคุ้มกายาอันนี้คือดีมากเลย นะครับก็จบกันไปสำหรับหมอฮิลนะครับ โอเคครับต่อมานะครับจะเป็นตัวดาบเนาะ นะครับปานดาบก็เล่นสัก3ปานแล้วกันครับดาบเนี่ยมันจะใส่ฟ้ากำเนิดไม่ได้นะครับเอ้ยไม่ใช่ ขออภัยครับดาบมันจะใส่เป็นเมคาเปลี่ยนทิศไม่ได้นะครับเพราะว่าเมคาเปลี่ยนทิศคือปานนี้ครับ พลังโจมตีขั้นต่ำนะครับมันจะซ้ำกับปานนี้ นะครับเมื่อกี้ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะสับสน เขาเรียกว่าสับสนชื่อปานนะครับต้องขออภัยด้วย นะอ่ะนี่ครับก็ใส่ฟ้ากำเนิดได้ นะครับแล้วก็เปลี่ยนเส้นเอ็นนะแล้วก็เป็นอายุวัฒนะนะครับ3ปานนี้ นะครับดาบก็ใส่นะครับควรจะใส่เนาะ นะครับแล้วก็อัพปานเคลื่อนย้ายดวงดาวด้วย นะครับ โอเคครับต่อมาครับผมจะเป็นอาชีพธนูนะครับก็ ธนูนะครับมันก็จะต้องใส่แล้วกันเนาะย้ำว่าต้องใส่นะครับ1เลยนะครับ เป็นพวกฟ้ากำเนิดครับมันจะเพิ่ม damage ให้กับธนูนะครับ2ครับกระบี่ไร้คมเนาะเพิ่มเป็นหลบหลีกให้กับธนูครับ3ครับจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับเปลี่ยนเส้นเอ็น นะครับก็ ถ้าสมมติว่าช่วงธนูช่วงเซียน2เนี่ยเขา ยัง เขาเรียกว่าเขายังไม่ถึกแล้วกันครับใส่ก็ได้เหมือนกันเนาะก็จะเพิ่ม เกราะมาให้กับธนูเป็นหน่วยนะครับถ้ามีสมมติ28แต้มก็28หน่วยนะครับก็ได้เหมือนกัน นะครับก็จะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้เนาะนะครับ อ่ะโอเค3ปานนะครับ โอเคครับต่อมาครับจะเป็นอาชีพนินจานะครับนี่เลยครับพลังปานนะครับนินจาครับก็จะไม่พ้นเรื่อง damage แล้วกันครับฟ้ากำเนิดต้องมานะครับ ฟ้ากำเนิดนะครับเมคาเปลี่ยนทิศแล้วก็ใส่เลือดให้น้องมันด้วยนะครับเพราะว่านินจาเลือดน้อยครับนี่ครับ ฟ้ากำเนิดเมคาเปลี่ยนทิศแล้วก็อายุวัฒนะนะครับนินจามันก็จะมีความถึกขึ้น นะครับผม ส่วนปานเสริมไอ้ส่วนปานหลักของนินจาก็ควรจะอัพเหมือนกันครับจักรวาล3สาย ลด damage ที่ได้รับ ลดลง 30% นะครับผมนินจานะครับ โอเคครับทุกท่านต่อมาเป็นอาชีพหมัดนะครับ อาชีพหมัดเนี่ย คือ เจ้าตัวเองบอกว่าหาปานไม่ได้นะครับแต่ว่าผมจะอธิบายแล้วกันเนาะ อาชีพหมัดครับเป็นอาชีพที่ต้องคือมันขาด damage นะครับ หลักๆเลยเนี่ยต้องใส่ฟ้ากำเนิดครับ1อัน นะครับแล้วก็อายุวัฒนะก็ได้นะครับอายุวัฒนะฟ้ากำเนิดแล้วก็เปลี่ยนเส้นเอ็นก็ได้นะครับคล้ายๆกับเหมือนตัวดาบเลยครับ หมัดใส่เหมือนดาบเลยนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับแต่เจ้าตัวบอกว่าหาไม่ได้นะครับ อาชีพสุดท้ายนะครับก็จะเป็นอาชีพของตัวกระบี่ครับ กระบี่ที่ผมแจ้งไปเนาะว่ากระบี่เนี่ยใส่ฟ้ากำเนิดไม่ได้เพราะว่าเขามีปานฟ้ากำเนิดอยู่แล้วนะครับ กระบี่เนี่ยควรจะใส่เป็นแมคาเปลี่ยนทิศครับแล้วก็อายุวัฒนะนะครับแล้วก็เปลี่ยนเส้นเอ็นนะครับ3ปานนี้เนาะ นะครับแมคาเปลี่ยนทิศเปลี่ยนเส้นเอ็นแล้วก็อายุวัฒนะนะครับซึ่งเจ้าตัวก็มีแค่ปานเดียวนะครับก็ ประมาณนี้นะครับเจ้าตัวหาไม่ได้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้คนกลับมาเล่นเยอะมาก โอเคครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับทางด้านของการเรียนรู้ปานเซนหนึ่งครับเป็นปานเสริมอาชีพต่างๆนะครับในตัวอย่างนี้อาจจะเอามาไม่หมดนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับว่าอาชีพฮีโร่เนี่ยใส่อะไรบ้าง นะครับหรือท่านใดมี ปานที่มัน ต้องใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็สามารถที่จะเพิ่มเติมในใต้ คลิปด้านล่างได้เลยนะครับก็ผม เขาเรียกว่าแนะนำเข้ามาได้นะครับเพราะว่า อันนี้เป็นในส่วนของอาจจะไม่ได้ดีที่สุดละกันปานที่ผมแนะนำแต่มันอาจจะสำคัญที่สุดละกันนะครับเพราะว่าผมจะเลือกปานเด่นๆของแต่ละอาชีพมาใส่ให้กับตัวละครนะครับว่าอันไหนใช้บ้างไม่ใช้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับยังไงสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับคลิปดีๆแบบนี้สาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง IronHide Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมกัปตันนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับ